ก็สวัสดีครับทุกท่านครับผมก็ตามที่ได้โพสต์จั่วหัวไปเนาะครับเนาะว่านะครับสองเหรียญนี้นะครับถ้าหลายคนมาดูนะครับอาจจะมองว่าเป็นเหรียญแท้นะครับอาจจะนะครับผมแต่จริงๆแล้วนะครับสองเหรียญเนี้ยนะครับไม่แท้สักเหรียญครับทำไมถึงเป็นแบบนั้นนะครับอยากทราบไหมครับว่าเหตุผลใดทำไมสองเหรียญเนี้ยผมถึงบอกว่าไม่แท้นะครับก่อนเข้าไปรับชมรับฟังอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคือ2เหรียญนี้นะครับเป็นนะครับเหรียญที่นะครับมี เขาบอกว่าไงล่ะนะครับเหรียญบนเนี่ยนะครับไม่แท้เพราะอะไรนะครับดูนะครับ ไม่แท้เพราะอะไรนะครับ เหรียญบนไม่แท้เพราะน้ำหนักนะครับและก็รูปลักษณะของเหรียญ เหรียญล่างนะครับไม่แท้เพราะอะไรนะครับเหรียญล่างนี่น่าจะชัดเจนกว่านะครับมาดูนะครับที่ไม่แท้ครับเหรียญล่างเพราะอะไร นี่ครับ คนละบล็อกคนละเรื่องเลยครับเห็นไหมครับ ด้านนี้จะเป็นด้านช้างนะครับซึ่งด้านช้างลักษณะแบบนี้ เป็นช้างที่อยู่ในรัชสมัยของในหลวงรัชกาลที่6ของเรานะครับปี2462เนี่ยนะครับ เป็นปีที่นะครับอยู่ในรัชสมัยของในหลวงรัชกาลที่6นะครับซึ่งอีกด้านเนี่ยด้านหน้าเนี่ยนะครับจะเป็นรูปของในหลวงรัชกาลที่5ซึ่งนะครับคนละบล็อกเลยนะครับคนละแบบคนละเรื่องเลยนะครับ แบบนี้นะครับก็ตีได้แล้ว 50% ว่าไม่แท้และก็นะครับไม่แท้อีกอย่างหนึ่งคือดูขอบครับดูขอบเลยนี่ครับถ้าดูขอบจะเห็นชัดเจนเลยเห็นไหมครับ นะครับขอบเฟืองใช่ไหมครับนี่นะครับ มีการผ่า นะครับแล้วก็เอามาประกบกันเห็นไหมครับนี่ นะครับ ด้านนี้ด้านที่เป็นรูปในหลวงเนี่ยจะเป็นแบบนี้เห็นไหมขอบเฟืองดูครับนี่เห็นไหมเห็นรอยต่อเลยเห็นไหมนี่ครับเห็นรอยประกบนะครับนี่คือรอยประกบชัดเจนนะครับนี่ มีการผ่าเหรียญนะครับสองเหรียญมาประกบกันนะครับ ทำให้กลายเป็นเหรียญแบบนี้ครับนี่นะครับอันนี้ผมได้มานะครับ FC ส่งมาขายนะครับช่องทาง YouTube นะครับ เหรียญนี้เนาะไม่ต้องชั่งน้ำหนักก็ได้ครับว่าเหรียญไม่แท้เพราะอะไรนะครับอีกเหรียญครับมาดูครับที่ไม่แท้นะครับน้ำหนักเขาจะอยู่เท่าไหร่ปกตินะครับเหรียญช้างสลึงนะครับเนาะที่เป็นเหรียญแท้นะครับน้ำหนักก็จะอยู่ประมาณ 3.6 หรือ 3.7 กรัมโดยประมาณนะครับผมประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับแต่เหรียญนี้ครับน้ำหนักเขาจะอยู่ประมาณนี้เลย 4.3 ดูครับ นี่ครับ 4.3 กรัมนะครับซึ่งเกินมาทั้งหมดนะครับประมาณ 0.6 หรือ 0.7 กรัมนะครับ นี่ครับ 4.3 มาดูเหรียญแท้ครับนี่เหรียญแท้ครับ ประมาณนี้ 3.7 3.6 3.7 ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ 3.7 กรัมประมาณนี้ครับเหรียญแท้นะครับนี่นะครับ แต่เหรียญนี้ครับชั่งดู นี่ครับ 4.3 กรัมนะครับ 4.3 กรัม ห่างกันเยอะมากครับอ่ะเมื่อมาดูขอบ จะเห็นได้ชัดเจนเลยว่านะครับสองเหรียญนี้นะครับ อันนี้ปลอมนะซ้ายมือเนี่ยด้านซ้ายนี่ปลอมขวานี่แท้นะครับ ขอบเฟืองนะครับเหรียญแท้จะเรียงตัวกันสวยงามเห็นไหมนะครับสวยงามเลยนะครับนี่นะครับนี่คือความต่างครับนะครับ นะครับหลายท่านที่ไม่อยู่ในวงการก็อาจจะดูไม่เป็นเนาะนะครับก็ค่อยๆเรียนรู้ศึกษาไปได้ครับเรื่องพวกนี้เมื่อก่อนผมก็ไม่เป็นเหมือนกันครับเมื่อเข้ามาในวงการก็นะครับค่อยๆศึกษาเรียนรู้ไปทีละเรื่อง2เรื่องครับก็อาศัยว่านะครับกรุงโรมไม่ได้สร้างเสร็จภายในวันเดียวนะครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับคนเราก็กว่าจะวิ่งได้ก็ต้องคลานมาก่อนนะครับเสมอนะครับผมเหมือนกันทุกคนเลยครับก็ฝากคลิปนี้นะครับไว้ให้ทุกท่านได้ เรียนรู้และก็ศึกษาด้วยนะครับหากใครมีเหรียญอยากขายก็นะครับ ลงรูปใต้คลิปนี้เลยนะครับถ้านะครับยังไม่ตอบหรือตอบช้าต้องขออภัยด้วยนะครับพอดีแต่ละวันนะครับมีคนส่งรูปภาพมาประเมินราคาเยอะมากครับทั้งช่องทางไลน์และช่องทาง Facebook นะครับผม2ช่องทางนะครับเวลาก็ไม่พอนะครับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันในโอกาสถัดไปสวัสดีครับ